นานแล้ว ทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ปัจฉิมาชนตานุกัมป
พี่น้องผม กับพระคุณเจ้าของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ พระอาจารย์ มื้อนี้ตรงกับวันพ่อแห่งชาติเนาะพี่น้องเนาะ ก็ชาวบ้านพุทธศาสนิกชนของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาสวดมนต์เข้าวัด ฟังธรรม สวดมนต์เนื่องในวันพ่อของเฮา นี่ล่ะพี่น้อง ศาสนาพุทธมันดีจังซี่ล่ะ ยายบ่ทันมา เขาเอิ้นว่าเป็นการสวดมนต์ สวดมนต์วันพ่อแห่งชาติเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ตรงกับวันที่เท่าใดพี่น้อง 27 แม่นบ่ 27 กรกฎาคม ก็คือกะถ้าพ่อออกแม่ออกมาอยู่ บ่ทันค่ำ ผู้ลางคนผู้ลางท่านก็สิมาประมาณ ผู้ลางคนก็สิมาประมาณทุ่มหนึ่ง ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงกว่าเท่านั้นเด้พี่น้อง ตอนนี้ 5 โมงครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ 5 โมงครึ่ง บ่าวมีพาเบิ่งความสวยงามของวัดบ้านบ่าวมีก่อนเด้อครับเด้อ วัดโพธิ์ชัยศิลาลัย บ้านสังสร้าง ตำบลไผ่ทรายมูล อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร พี่น้องผม เดี๋ยวบ่าวมีพาเบิ่งรอบๆ โบสถ์อันสวยงามครับ ผู้ใดอยากมาเที่ยวมาชมมาแวะมาได้ บ่าวมีพาชมพาเที่ยวพาเบิ่งพาแวะได้เด้อพี่น้องเด้อ กับวัดโพธิ์ชัยศิลาลัย อันนี้เป็นชั้นสอง เป็นชั้นสอง เบิ่งความสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวมีพาเบิ่งเด้อครับเด้อ อยู่ที่บ้านสังสร้าง ตำบลไผ่ อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร นี่คือความสวยงามของวัด ทุกหม่องก็มีวัด ขอให้พี่น้องเข้าถึงวัด ความสุขกายสบายใจก็เกิดขึ้นแก่เฮาพี่น้อง โอ้ ไซใหญ่ ไซใหญ่ พระอาจารย์เพิ่นบอกว่า คันบ่าวมีว่างก็เข้ามาถ่ายทอดความดีๆ งามๆ แบบนี้ให้พี่น้องทั่วโลกได้เบิ่งกัน ไป บ่าวมีพาไปทางหน้าเลย ขออนุญาตจากพระอาจารย์เพิ่นแล้ว
พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆัง นะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระส งฆ์
หันทะ มะยัง พุทธัสสะ ปุพพะคะนะมะการัง กะโรมะเส
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต
คือสไตล์การถ่ายคลิปของบ่าวนี่ มันต้องแบบเข้าถึงลูกถึงคนนะครับเนาะ
ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
ก็นำโดยพระคุณเจ้าพระอาจารย์เจ้าคณะตำบลของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ได้นำพระสงฆ์ทุกรูปล่ะ มาสวดมนต์พิธีให้เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ กะ โอ้ย ขนคิงลุกพี่น้อง คือบางท่านก็บ่ทันมา จั่งคุณยายก็จะประมาณ 6 โมง
ก็กิตติศัพท์อันนามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้พุ่งไปแล้วอย่างนี้ว่า อิติปิโส ภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้
นี่คือความพร้อมเพรียงเด้พี่น้อง ความพร้อมเพรียงนี่บ่ได้นัดกันมา อยู่ที่เฮาต้องเข้าวัดดูๆ เข้าวัดดูๆ แล้วความพร้อมเพรียงมันสิมาเอง สังเกตเด้อ
วิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโร ปุริสธัมมสารถี เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัตถา เทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวาติ เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้
หันทะ มะยัง พุทธาภิติง กะโรมะเส
พุทธวาระหันตาวะระตาภิคุณาภิยุตโต พระพุทธองค์นั้น
ยุงก็หลายพี่น้อง พระอาจารย์เพิ่นก็คันกัดเพิ่นก็ต้องไล่ต้องได้เป็นธรรมดา จุดไปจุดอื่นบ่ได้ เดี๋ยวบ่าวมียังสิพา นี่เห็นบ่ ปฏิบัติธรรมสวดมนต์ให้ พุ้นเจ๊ชาย ข้างกกเสาพุ้น
พระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า พุทโธ ทุกขา สะฆาตา จะ วิฆาตา จะ วิกัสสะเม พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งพระพุทธเจ้า นัตถิเม สะระณัง อัญญัง พุทโธ เม สะระณัง วะรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะ สัจจวัชเชนะ วัฑเทยยัง สัตถุ สาสะเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา
คือหลายๆ ท่านเข้าใจว่าทุ่มหนึ่ง แล้วพระอาจารย์เพิ่นพาสวดแต่ 5 โมง 5 โมงแลง ฉะนั้นแล้วก็ฟ้าวมาเด้อครับเด้อ ฟ้าวมา
ได้ขวนขวายบุญใดในบ นี้ สัพเพปิ อันตรายา เม มเหสุง ตัสสะ เตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น
กายะวะเจตสาวา
ด้วยกายก็ดี
ด้วยใจก็ดี ด้วยใจก็ดี
พุทเธ กุกัมมัง กะตัง มะยา ยัง กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้าทำแล้ว
เอาไป ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง สาธุ สาธุ สาธุนำกันพี่น้องผม
พระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตะเร สังวริตุง วะ พุทเธ เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในกาลต่อไป
หันทะ มะยัง ธัมมานุสสตินะยัง กะโรมะเส
ต้องขอบคุณพระอาจารย์หลายๆ เด้อครับเด้อ เพิ่นให้เกียรติเอิ้นบ่าวมีมาเผยแผ่ศาสนาพุทธของเฮาไปทั่วโลกพี่น้อง ผมใช้คำว่าทั่วโลกเลย เพราะว่าทุกชาติทุกภาษาก็สามารถเบิ่งช่องบ่าวมีได้เนาะครับเนาะ
เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อกาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได